สวัสดีค่ะ เราจะมาแนะนำการใช้งานเครื่อง Digital Visualizer รุ่น J81E ซึ่งการออกแบบตัวเครื่องและฟังก์ชันต่างๆ รองรับการใช้งานอย่างครบถ้วน โครงสร้างและส่วนประกอบของเครื่อง เริ่มจากตัวเครื่อง บอดี้สีดำทำให้ดูแลรักษาง่าย หัวกล้องซึ่งมีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซล แขนไฟสามารถหมุนปรับได้ และปุ่มแผงควบคุม Control Panel ช่องต่อพอร์ตด้านข้างจะมี RS 232 1 ช่อง ไมโครโฟน 1 ช่อง USB 1 ช่อง RGB in 1 ช่อง และ S-Video in 1 ช่อง ช่องต่อพอร์ตด้านหลังจะมี RGB out 2 ช่อง Audio out 1 ช่อง Video out 1 ช่อง S-Video out 1 ช่อง RGB in 1 ช่อง Video in 1 ช่อง และช่อง DC 12 โวลต์ 1 ช่อง ต่อสาย VGA จากเครื่องคอมพิวเตอร์เข้าที่ RGB in ของเครื่อง Digital Visualizer จากนั้นนำสาย VGA ที่ต่อจาก RGB out ของเครื่อง Digital Visualizer ไปที่โปรเจคเตอร์ ปุ่ม Power คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่ม Camera คือเลือกสัญญาณจากหัวกล้อง ปุ่ม Freeze คือปุ่มหยุดภาพทำให้ภาพนิ่ง ปุ่ม Ramp คือปุ่มเปิดปิดไฟ สามารถเปิดได้ 3 ระดับ เปิดไฟที่แขน เปิดไฟที่ฐาน และปิดไฟ ปุ่ม Tele คือการซูมภาพเข้า ปุ่ม Wide คือการซูมภาพออก ปุ่ม Far หรือปุ่ม Near คือปรับความโฟกัสของภาพ ปุ่ม Auto คือปรับภาพแบบ auto focus ปุ่ม Bright บวกคือการเพิ่มแสง ปุ่ม Bright ลบคือการลดแสง ปุ่ม E-Text คือปุ่มปรับภาพที่เป็นตัวหนังสือให้ชัด ปุ่ม Negative คือปรับภาพให้เป็น Negative ปุ่ม Mirror คือปุ่มกลับภาพซ้ายขวา ปุ่ม Split คือแบ่งครึ่งหน้าจอภาพ ปุ่ม Save คือปุ่มบันทึกภาพ เมื่อเราต้องการบันทึกภาพให้กดไปที่ปุ่ม Save จากนั้นกดปุ่ม Recall เพื่อดูภาพ กดปุ่ม Auto เพื่อเลือกภาพ จากนั้นภาพที่เราบันทึกไว้ก็จะปรากฏขึ้น เครื่อง Digital Visualizer รุ่น J81E มีจุดเด่นที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นหัวกล้องที่มีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซล การซูมภาพสามารถซูมได้ถึง 330 เท่า และดีไซน์ออกมาให้ใช้งานง่าย ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ